สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมหนุ่มเสรภูมิครับทางช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี เดี๋ยวมีเรื่องวิพากษ์วิจารณ์กัน สองสามเรื่องครับ ก่อนอื่นก็ขอทำมาหากินกันก่อนนะครับ ก็ ตอนนี้ผมอยู่ที่สปปลาว ตอนนี้ก็เดินตลาดเรื่องกาแฟกาแฟสบายคอฟฟี่ให้พี่น้องเห็นครับ นี่คือกล่องของสบายคอฟฟี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อย.นะฮะ รูปแบบกล่องนะครับส่วนผสม นะฮะนี่ฮะ ทั้งอย.ไทยอย.ลาว เรามีเรียบร้อยนะครับ กาแฟสบายคอฟฟี่ นะฮะที่เราจำหน่ายอยู่สปปลาว ตอนนี้นะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่ง หรือท่านใดที่อยู่ในเมืองไทยต้องการที่อยากทานดูนะครับ ว่ามันอร่อยไหมกาแฟ สบายกาแฟนี่นะครับสรรพคุณก็ กินแล้วสบายอ่ะแต่ต้องบอกให้กินแล้วสบาย นะครับมันมี อีกยี่ห้อหนึ่งคล้ายๆกันนะครับ แต่ยี่ห้อนี้นะครับคำว่าสบายกาแฟ กินแล้วสบายเนื้อสบายตัวนะครับ มันไม่เหมือนอีกยี่ห้อหนึ่ง ยี่ห้อหนึ่งเนี่ยมันมันแปลความหมายก็คือ สวัสดีอ่ะต้องบอกนะสวัสดีนะหรือการทักทายแต่ตัวเนี้ย คำว่าสบายเนี่ยกินแล้วสบายเนื้อสบายตัวตามข้อตามแขนเบานะฮะนี่ก็คือกาแฟสบายกาแฟ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดมาที่เม้นใต้ นะ คลิปก็แล้วกันนะครับอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งครับตัวนี้ฮะ คือกาแฟ วาย เอ็ม Coffee Go กาแฟ วาย เอ็ม Coffee Go มี ผลต่อร่างกายยังไงมีสรรพคุณต่อร่างกายยังไงนะครับ คือกาแฟ วาย เอ็ม Coffee Go นี่ครับท่านจะเห็นนะฮะนี่นี่ฮะเห็นไหมฮะนี่ฮะ สองรางวัลการันตี รางวัลหนึ่งได้จากกระทรวงพาณิชย์ก็คือภูมิปัญญาไทยดีเด่น นะครับ อีกรางวัลหนึ่งก็ Top Brand Award นะครับสองรางวัลการันตี จากกระทรวงพาณิชย์นะครับ ภูมิปัญญาไทยดีเด่นรับที่มทสนะฮะ ตัวนี้ฮะโปรหนึ่งสามห่อนะครับสามห่อแบบนี้นะห่อละสิบ สิบซองข้างในนะครับ ราคาหกร้อยบาทครับส่งให้ท่านถึงที่นะครับ สอบถามรายละเอียดมาที่เบอร์หนุ่มเสรภูมิครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ เจ็ด หก เจ็ด กับ วาย เอ็ม Coffee Go ตัวนี้ครับ สวหรือหลายๆท่านรับประทานแล้วครับนะ มีคำพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า อ่ากินแล้วนะครับตอนเช้าๆนี่ครับ นะฮะจะมีน้ำตาไหลลงมานะครับเหมือนมาชะล้าง ตานะครับเนี่ยตัวนี้ครับ คนแก่คนเฒ่าสวครับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับนะกินแล้วบอกว่าดีนะผมไม่ได้บอกว่าแก้ได้นะนะครับต้องเข้าใจนะครับผมไม่ได้บอกว่าแก้ได้นะครับสายตาคนเรานี่ครับเหมือน เหมือนอะไรอ่ะเหมือน เหมือนจอโทรทัศน์อ่ะ ซื้อมาก็ใช้เลยครับใช้ยี่สิบปีสามสิบปีนะครับแล้วก็จะมีปัญหา วุ้นในตาเสื่อมวุ้นในในดวงตาเสื่อมนะครับเราต้องบำรุงเราต้องถนอมเราต้องรักษาครับนะ ก็รับประทานมากๆนะครับก็ไม่เป็นภัยนะนะครับกาแฟเนี่ยเขาบอกกินมากๆนะครับจะไปช่วยบำรุงการจุดการสูบฉีดของ เลือดลมด้วยนะครับ นะทาง ฝรั่งเขาวิจัยมาก็อ้างอิงตามคำวิจัยนั่นแหละครับนะฝากไว้กับกาแฟ วาย เอ็ม Coffee Go อยากสนับสนุนหนุ่มเสรภูมิไม่ว่าจะเป็นสบายคอฟฟี่หรือ วาย เอ็ม Coffee Go นะครับ โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ เจ็ด หก เจ็ด ครับ เอา หลังจากทำมาหากินกันแล้วนะครับ พี่น้องก็อยากฟังเรื่องราวต่างๆเรื่องราวที่ผ่านมา ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะฮะ มันเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ สดๆร้อนๆครับ นะฮะ ที่สน.ทองหล่อนะครับก็จะได้เห็นว่า กลุ่มผู้ดำเนินรายการ นะครับ ก็เข้าไปเอะอะโวยวายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ บอกว่าเป็นสองมาตรฐานบอกว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ครับคือคดีนะฮะ ผมในฐานะคนข่าวนะ แต่ที่ไปเอะอะโวยวายก็คนข่าวนั่นแหละต้องบอกคนข่าว แต่เขาต้องบอกถือว่าเขาเนี่ย ระดับบิ๊กๆนะครับใครๆก็รู้จักนะครับบางคนก็คอมเมนต์นะแจ้งเลยเอ่อหนึ่งห้าเจ็ดเลยกับเจ้าหน้าที่นะไปถึงโน่นเลยนะครับเข้าข้างคนดังเข้าข้างกันนะคือสถานที่ สถานีตำรวจนี่ครับ เวลาเขาสอบสวนเวลาเขารับทราบทราบข้อข้อกล่าวหาเนี่ยครับ บางทีเนี่ยเขาสอบสวนอยู่นี่ครับในห้องสารวัตรในห้องอ่าสืบนี่ครับ เขาจะไม่ให้บุคคลคนนอกเข้าไปนะถึงจะยิ่งเป็นคู่กรณียิ่งไปใหญ่นะครับไปเอะอะโวยวายไปนะทะเลาะเบาะแว้งกันก็ยิ่งหนักเลยนะครับเขาก็ต้องการพื้นที่ไว้ การพื้นที่ไว้นะครับเพื่อไม่ให้มีการปะทะเพื่อไม่ให้การต่อปากต่อคำกันครับไม่ใช่ว่าเอ้ย ผมเนี่ยเป็นนักจัดรายการชื่อดังผมจะทำอะไรก็ได้ผมจะไปไหนก็ได้มันไม่ใช่ นะครับ ผมดูแล้วหรอกอ่ะมันกึ่งกึ่งทุเรศอ่ะต้องบอกว่าทุเรศนะครับ คุณ ไม่นิ่งพออ่ะ คุณจะใช้คำว่าคุณอ่ะ ดังแล้ว คุณก็ถือว่าไปละลานเขาอ่ะ นะครับ เขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะผิดจะถูกนะผมไม่รู้นะ นะครับในกระบวนการของการสืบสวนสอบสวนครับนะ ก็ไปว่ากันในชั้นศาลครับ ไม่ใช่คุณคุณจะไปไหนมาไหนก็ได้ครับ ในพื้นที่ราชการเนี่ยครับเขาก็มีที่หวงห้ามโดยเฉพาะกับ การสืบสวนสอบสวนเนี่ยครับเขาก็จะเพาะกลุ่มเฉพาะบุคคลกับห้องร้อยเวรต่างๆเนี่ยครับไม่ใช่ว่าคุณจะทะลุบุถ้าเกิดคุณเข้าไปแล้วทะเลาะเบาะแว้งกันทำไง เออ ไปทำให้คู่กรณีกระฉุนเฉียวเข้ามามีการชกต่อยกันในโรงพักกับใครใครเดือดร้อนผมถามหน่อยฮะ ในเมื่อสมาธิไม่ในเมื่อพวกคุณเอา กลุ่มเอาก้อนไปแบบนั้นครับไม่ใช่พวกมากคนดังกูจะทำอะไรก็ได้ครับมันไม่ใช่ครับ อืม อย่าเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ครับ ให้เกียรติเขาบ้างครับ ตำรวจผู้น้อยก็มีจิตใจครับไม่ใช่ว่าไปชี้หน้าด่าเขาไปตะโกนโหวกเวกนะต่อหน้าเขาครับ ไหนบอกคุณคุณเป็นคนดีไง ไหนบอกว่าคุณนี่เป็น สื่อมวลชนที่มีระดับไง เป็นนักข่าวมีระดับนะเป็นคนอยู่ในช่องที่มีมีคุณภาพไง ทำไมทำทุเรศอย่างนั้นน่ะ ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่การกระทำนะครับอยู่นิ่งๆก็ได้ครับเรื่องมันถึงตำรวจแล้วตำรวจเขาแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเขาไปรับทราบข้อกล่าวหาก็ว่าไปตามกระบวนการศาล นะครับ ผมก็เคยไปหลายที่ครับเขาไม่ให้เข้าผมก็เข้าไม่ได้ สถานที่ราชการไม่ว่าสำนักข่าวต่างๆครับ ก็ไปอยู่ด้านนอกครับ คือหน่วยงานบริหารแต่ละที่เนี่ยครับเขาก็มีขอบเขตของเขาอยู่ครับยิ่งโรงพักด้วยครับ คุณไปปั่นป่วนคุณไปทำโน่นทำนี่ครับ เขาเอาเจ้าหน้าที่มารักษาการ อย่าลืมว่าคุณมีมวลชนครับ คุณมี เอฟ ซี ครับ ที่คุณจะผิดจะถูก เขาก็รักคุณเขาก็ชอบคุณครับ มันสามารถเกิดเหตุได้ตลอดเวลาครับ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองผู้รักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองเขาก็ดูแล ผมไม่ได้เข้าข้างตำรวจนะครับ แต่บางอย่างมันก็เกินไปครับคุณเอาหน้าที่ต่างๆคุณเอาชื่อเสียงของคุณเนี่ยไปข่มขู่ เหมือนไปดูถูกเขาอะ เวลาคุณพูดอุ้ยศักดินาเหลือเกินครับ แต่เวลาคุณกระทำเนี่ยครับมันต้องบอกว่ามันต่ำอ่ะผมบอกเลยมันต่ำครับ ผมในฐานะสื่อมวลชนเล็กๆนะครับ คนทำข่าวเล็กๆผมเห็นว่ามันเป็นต่ำไงมันต่ำไง เออ ก็ว่ากันด้วยกฎหมายครับฟ้องร้องกันแล้วก็ปล่อยให้หน้าที่ของศาลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจให้ศาลเขาตัดสินครับ เออ เหมือนพวกคุณจะไปตัดสินกันเองครับไปชี้หน้าด่าเขาครับนั่นหรือเขาเรียกว่าวิสัยคนดีครับนิสัยคนดี นิสัยผู้เจริญแล้วครับ อ้าวนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะ ที่ผมมาวิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้ครับนะ มาเรื่องที่สองครับ ก็ที่ก็ที่ผ่านมาครับ อาทิตย์ที่ผ่านมามีการเลือกตั้ง นะฮะ ผู้บริหารท้องถิ่นของจังหวัดชลบุรีครับ ผมก็ยกตัวอย่างให้เป็นแบบแผนกับเป็นตัวอย่าง โพลออกมาไม่กี่วันนี้ครับ นะ คะแนนนิยมของพรรคก้าวไกลหรือกลุ่มก้าวหน้า สูงลิ่วเลยครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับทิ้งคู่แข่งขาดลอยครับ ฝันไปโน่นครับ หัวหน้าพรรคการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลออกมาบอกว่า ถึงนายกเศรษฐาจะหลุดไปครับเราจะไม่จับมือกับพรรคที่เป็นรัฐบาลเก่าด้วยซ้ำไปครับนะเขาพูดไปถึงนั่นครับเออยังไม่ได้ถามว่าใครจะมาจับมือกับคุณ นะครับ ต้องถามกลับไปที่พวกคุณบอกว่าใครจะมาจับมือกับคุณตอนนี้ ที่คุณไม่ได้เป็นรัฐบาลที่คุณเป็นฝ่ายค้านตอนนี้ก็ไม่มีใครจับมือกับคุณไม่ใช่เหรอ เออ บางทีน่ะให้ให้สัมภาษณ์นักข่าวเนี่ยก็ระวังบ้างนะ เออเพราะว่าความเก่าความเดิมเนี่ยครับเออก็เหมือนพรรคเพื่อไทยนะครับ เขาบอกตอนแรกนะจับมือกับพรรคก้าวไกล แต่มันไปไม่ได้แล้ว ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ เขาก็มีข้อแม้บอกว่าถ้าพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยยังรวมกันอยู่เขาก็ไม่สนับสนุนพรรคเพื่อไทย แล้วทำยังไงล่ะครับ จะปล่อยให้บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้เหรอ จะปล่อยให้บ้านเมืองไม่ต้องมีรัฐบาลรอไปสิบปีอ่าสิบเดือนเก้าเดือนอย่างนั้นเหรอครับมันเป็นไปไม่ได้ครับ มันขาดช่วงไม่ได้ ก็เป็นวาทกรรมบอกตบัดสัตว์ครับผมต้องพูดบ่อยๆผมต้องพูดย้ำๆครับเพราะอะไรครับเพราะพวกที่ไม่เข้าใจพวกที่ใช้คำพูดคำนี้ครับ มาเสียดแทงมาต่อว่า รัฐบาลชุดนี้ครับผมก็ยอมไม่ได้เหมือนกันครับ ทั้งๆที่ผมเองก็ไม่มีผลประโยชน์อะไรหรอก กับรัฐบาลชุดนี้ตำแหน่งอะไรผมก็ไม่มี นะครับแต่ผมเห็นว่าการที่พวกคุณใช้วาทกรรมแบบนี้ครับ จำได้ไหม สมัยการประท้วงคนเสื้อแดงครับ มีการสร้างวาทกรรมบอกว่าเสื้อแดงล้มเจ้าเสื้อแดงล้มเจ้า มันก็เกิดขึ้นครับ ประธานนปชอดีตประธานนปชก็กล่าวหาต่อต่อว่าเขาบอกว่าใช้ วาทกรรมนะครับปั้นคำพูดขึ้นมานะครับ แล้วล่าสุดครับตัวเองครับใช้คำ พวกนี้ครับ เอามาใช้กับกลุ่มก้อนพวกเดียวกัน ก็ยังว่านะครับตอนนี้มันไม่ใช่พวกเดียวกันแล้วครับ คุณไปสัมผัสไม้สัมผัสมือไปกินข้าวร่วมพานะครับ ไปแสดงเนื้อแสดงตัวครับอยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่มีการเหนียมอายนะไม่มีการ ออกมาขอโทษพี่น้องประชาชนหรอกว่าตัวเองทำอย่างนั้นเพราะอะไร นะครับไปหยิบยกนู่นครับเออไม่ได้อย่างใจนะครับ ก็ไปพานนู่นครับ อดีตนายกพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนู่นครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการบริหารบ้านเมืองเลยครับเออ รัฐบาลเศรษฐาเขาก็เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับเขาก็ทำงานครับ ข้าวก็ขึ้นราคายางก็ขึ้นราคาครับบอกว่าเขาไม่มีผลงาน นะสู้รัฐบาลประยุทธ์ไม่ได้ครับรัฐรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยอย่าลืมว่าเขาเนี่ยไม่มีรัฐบาลนะครับเขาไม่มี นะเขาเรียกว่าไม่มีพรรคร่วมนะ ในอดีตครับที่เขาครองอำนาจมาครับเขายึดอำนาจมาเขาเบ็ดเสร็จแล้วครับ สั่งหมูเป็นแมวยังได้เลย ภาษาอะไรล่ะครับ แต่เขาก็จะทำได้แค่นั้นแหละครับเป็นโครงการที่รัฐบาลก่อนๆเนี่ยเขาวางไว้ครับไม่ว่าจะเป็นความ รถไฟความเร็วสูงครับการจัดการน้ำอะไรต่างๆและหลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นครับ มันก็ผุดขึ้นมา เขาจะทำครับ แต่เขาทำง่ายไหมล่ะเขาทำได้ไหมล่ะทำไม่ได้ครับคนนั้นก็ฟ้องคนนี้ก็ร้อง นะครับรัฐรัฐ รัฐบาลประยุทธ์ ทำได้เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาเป็นเผด็จการ แล้วคุณก็จะถามบอกว่าถ้างั้นเผด็จการก็ดีกว่าครับถ้าดีกว่าประเทศชาติมันจะเป็นแบบนี้เหรอ มันไม่ใช่ครับมันใช้ได้เป็นบางอย่างครับคำว่าเผด็จการครับมันใช้ได้กับไอ้พวกที่ไม่ไม่เอาด้วยสักเรื่องนะ ก็หักด้ามด้ามพ้าด้วยเข่าเลยครับก็ทำงานไปครับ นั่น มันคือเรื่องที่ต่างๆที่มันเกิดขึ้นครับ ผมเห็นหลายคอมเมนต์นะครับว่ารัฐบาลเศรษฐานี่ไม่มีอะไรดีเลยครับ เออ สู้รัฐบาลประยุทธ์ก็ไม่ได้ที่ด่าว่าเขาครับ คือรัฐบาลเศรษฐาเองเขาตามทำตามกรอบกติกาครับ ไอ้นั่นมันนอกเหนือกรอบกติกา มันคือรัฐบาลเผด็จการ คุณยังแยกไม่ออกคุณยังมาพูดแบบนี้ครับ ต้องถือว่าใช้ไม่ได้ครับ นี่คือระบอบประชาธิปไตยเอาเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร เอามาบริหารประเทศ เสียงข้างมากไม่ใช่ว่า ยกมือครั้งเดียวมันจบกันได้ที่ไหนล่ะครับไม่ว่าจะเป็นมติสภาวุฒิสภา นะกว่าจะแก้ไขร่างต่างๆเนี่ยเอามาประกอบกับกฎหมายมาประกอบกับนโยบายครับไม่งั้นก็ติดคุกติดตาราง มันไม่ยกมือผ่านแล้วมันก็ผ่านเลยมันไม่ใช่ครับมันมีวาระหนึ่งวาระสองวาระสามครับ ตกลงเนี่ยพวกคุณเข้าใจไหม ว่าการทำงานในสภาผู้แทนราษฎรมันมาเขาทำในขั้นตอนยังไงบ้างครับ ก็มาดูตรงนี้ครับที่ผมบอกว่าโพลเนี่ยพุ่งทะยานเข้าไป สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ สนับสนุนพรรคก้าวไกล ก็จะเป็นแลนสไลด์ครับ แต่ชักเอะใจซะแล้วหลายคนก็มองมุมกลับเหมือนกันนะนักวิชาการบางคนครับนักคอมเมนต์บางคนนักวิจารณ์บางคนก็มองมุมกลับเหมือนกันบอกว่าเป็นงานหลักเป็นงานใหญ่ เป็นงานที่พรรคก้าวไกลต้องคิดครับ ผลสุดท้ายผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาครับแลนสไลด์สไลด์เกินเขาเรียกว่ารันเวย์ครับ ตกคลองคอหักครับแพ้ไปพันคะแนน พันกว่าคะแนนนะครับ ก็ถือว่าไม่น้อยครับ ถึงถึงจะมีคนไปเลือกตั้งน้อย นะครับ มันก็คือคะแนนจากพี่น้องประชาชนครับ จะชนะหนึ่งคะแนนสองคะแนนสามคะแนนก็คือชนะครับ นี่คือบริบทนี่คือการเลือกตั้งของท้องถิ่นครับ เลือกตั้งอบตเนี่ยครับ คนสุดท้ายนั่งมอเตอร์ไซค์ไปวินาทีสุดท้ายครับไปเลือกตั้งชนะเลยมันก็มีครับ แต่ถ้าอ้างบอกว่าคนไปเลือกตั้งน้อยก็เลยแพ้นี่ครับ นั่นคุณไม่ใช่นักเลือกตั้งครับ ไม่ใช่นักกีฬาด้วยซ้ำไปครับ การที่พรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้าเนี่ยมันแพ้เนี่ย ก็คือแพ้ครับ ผมต้องใช้คำว่ามันหลงตัวเองครับ คิดว่าโพมาคิดว่าเสียงมานะครับ ที่เขาบอกว่านักนายกว่าว รัฐมนตรีว่าว คะแนนทิพย์ โพทิพย์เนี่ยมันก็น่าจะใช่นะ มันจะบ่งบอกว่าการทำมาเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นการลาออกแล้วก็มาเลือกตั้ง เพื่อให้คุณสมบัติมันครบนี่ครับ นั่นคุณก็เล่นเกมมาแล้วนะ เพราะตระกูลที่คุณลงเนี่ยครับเอามาแข่งกันนี่ครับก็ไม่ใช่เบาครับเออตระกูลใหญ่ทีเดียวครับในชนชลบุรีเนี่ยครับ นะ ระหว่างบ้านใหญ่กับเนี่ยกับตระกูลที่ลงใน คณะก้าวหน้านี่ครับ ต้องบอกว่าเป็นคู่แข่งกันนะครับบางเขตบางพื้นที่เลย แต่รวมๆแล้วครับปรากฏว่าแพ้บ้านใหญ่ แพ้บ้านใหญ่ครับเออ เป็นการแลนสไลด์ที่เกินรันเวย์ครับ หัวทิ่มคอหักเลยครับพูดไม่ออกครับ หัวหน้าคณะก้าวหน้าครับ ออกหน้าออกตาหาเสียง นั่นก็ ต้องมีผลสรุปออกมาแล้วครับว่าผิดพลาดตรงไหน การแพ้นี่ครับเป็นบทเรียนนะ ต้องไปแก้ไขครับ เดี๋ยวจะหาว่าหนุ่มเสรภูมิเนี่ยมันก็เชียร์แต่พรรคเพื่อไทยแหละเชียร์แต่รัฐบาลนะก็ไม่ใช่ครับ ผมแนะนำด้วยซ้ำไปครับผมติแล้วผมแนะนำบอกว่าเอาไปพิจารณาเอาไปดูครับ ว่าแพ้ยังไงครับเช่นเดียวพรรคเพื่อไทยครับเขาแพ้การเลือกตั้งที่ผ่านมาเขาเขาพยายามทำให้ดีที่สุด เขาตั้งพรรคการเมืองแล้วครับเขาไม่อยากให้พรรคการเมืองที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยมันพังหรอก เขาก็จะหาวิธีการครับว่าจะเอายังไงจะซื้อใจพี่น้องประชาชนนะ ทำยังไงจะได้คะแนนเสียงมาครับ ที่คุณบอกว่าจะแลนสไลด์พรรคเดียวนะครับสามร้อยสี่ร้อยเนี่ยครับ มันเป็นการเพ้อฝันไปแล้วนะ ถ้าบทสรุปออกมาอย่างนี้ครับการเมืองท้องถิ่นคุณยังแพ้เลยครับ ซึ่งใช้คะแนนเสียงน้อยมากครับ ต้องบอกน้อยมาก ในการแข่งขันครับ แต่ถ้ากระแสมันไหลมาจริงๆนะครับคะแนนเสียงแค่นี้มันขี้ปะติ๋วต้องเรียกขี้ปะติ๋วจิ๊บจิ๊บครับ แต่ปรากฏว่าคุณไม่เอาไม่สามารถเอาชนะคะคาน กลุ่มอื่นคณะอื่นได้ก็หมายว่าคุณนี่ครับ แพ้ตั้งแต่ต้นแล้วครับ สามสี่สามสี่สนามครับที่ผ่านมาครับที่คุณบอกคุณแน่ ที่ที่คุณบอกคุณเก่งครับ แต่ปรากฏว่าครับคุณแพ้มาตลอดเลยครับ จะให้ผมบอกว่าวิจารณ์บอกว่าโอ้ยคณะนี้มันสุดยอดจริงๆครับพี่น้องประชาชนเนี่ยรักมากครับหลงไหลมากครับ ส่งเสาไฟฟ้าที่ไม่มีสายไฟฟ้าลงมันก็ยังได้มันไม่ใช่ครับ สนับสนุนไม่ไหวครับเชียร์ไม่ไหวเหมือนกันครับ ต้องมาดูพฤติกรรมตัวเอง นะ มารยาทตัวเองด้วย ว่าอยู่ในสังคมกับเพื่อน ได้ไหมครับเพื่อนเอาไหมครับ นั่นต่างหากครับ ที่คุณต้องเอาไปคิด ว่าทำไมไม่มีใครเอาคุณเลย นะฮะ ย้อนกลับมาที่ หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ พูดออกมาบอกว่าเราจะไม่จับมือกับพรรคไหนทั้งทั้งนั้นครับ ไม่จับมือกับพรรคก้าวไกลเออไม่จับมือกับพรรคเพื่อไทยครับ สื่อความหมายว่าเป็นอย่างนั้นครับ ขนาดจับมือกับพรรคเพื่อไทยคุณยังไม่ได้เป็นรัฐบาลเลย ถ้าคุณไม่จับมือกับพรรคอันดับสอง แล้วคุณจะไปจับมือกับใคร คุณจะไปจับมือพรรคภูมิใจไทยหรือยังไงครับ เขาก็ประกาศชัดว่า ชั่วโมงนี้ครับ คุณจะแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองพรรคภูมิใจไทยที่ไม่เอาคุณก็คือคุณไปคุณต้องไปยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง พรรคพลังประชารัฐก็ไม่เอา เพราะว่าคุณจะไปแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เออ คุณอ่านหนังสือไม่ออกดูไม่เป็นหรือยังไงครับที่เขาพูดอ่ะ ที่เขาขัดกับคุณที่เขาไม่ยกมือให้คุณน่ะ คือประเด็นนี้ พรรคอื่นไม่ต้องพูดถึง หลักเกณฑ์เดียวกันครับ แต่ถ้าบอกว่าพรรคเพื่อไทยหลุดนะ จากนายกรัฐมนตรี ที่คุณคาดหวังไว้ที่คุณคิดไว้ครับที่คุณฝันไว้นะฮะ คุณจะไปรวมกับพรรคไหนล่ะครับ เอาคะแนนทิพย์ที่ไหนล่ะครับ มาลงว่าให้คนนั้นคนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีในนามพรรคของคุณครับ ไปดูหลักการไปดูกฎเกณฑ์ก่อนครับไปไปดูคุณสมบัติคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ก่อน คุณก็ให้สัมภาษณ์ครับมันอายเขา มันทุเรศ ไม่ใช่ว่าพวกคุณอ่านหนังสือออกอย่างเดียวเล่นคอมเป็นอย่างเดียวครับ เล่นออนไลน์เป็นอย่างเดียวพวกผมก็เล่นเป็นเหมือนกันครับรู้เหมือนกันว่ากติกา กฎมารยาทเป็นยังไงครับคุณสมบัติคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีมาจากไหนทำยังไงถึงจะเป็นครับไม่ใช่สักแต่ให้สัมภาษณ์อายเขาครับเป็นหัวหน้าพรรคครับนะ ไม่ใช่ว่าเป็นหัวดอนะ เป็นหัวหน้าพรรคครับ เราก็สู้มานะเรื่องการเมืองเราก็สู้อุดมการณ์เราก็สู้มาเหมือนกันครับ ความรู้เราก็ไม่น้อยกว่าคุณหรอกต้องบอกงั้นนะในเรื่องแบบนี้ครับ ไปพิจารณาใหม่ครับ ไปแก้ไขตัวเองก่อนครับที่จะมาบอกว่าแลนสไลด์แลนสไลด์ครับ ถ้าแลนสไลด์มาเพื่อแพ้ครับโอกาสแพ้ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปก็มีโอกาสสูงครับ ไปทำการบ้านมาใหม่ครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องนี้แหละครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ